สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน สวัสดีตอนเช้าที่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้ครูนาตาลีอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ สถานการณ์ฉุกเฉินก็คือ curfew situation นะคะ จะเห็นว่าที่นี่ไม่มีรถเลยค่ะ แทบไม่มีคนเลยด้วยซ้ำโอ้เห็นไหมคะ ข้างหลังครูนาตาลีตอนนี้คือเงียบมาก ไม่มีคนเลยจริงๆ เช้านี้นะคะ ครูนาตาลีก็ดื่มช็อกโกแลตร้อนค่ะ หรือ hot chocolate นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ครูนาตาลีก็ขึ้นรถมาแล้วค่ะ ขึ้นรถก็คือ get on the car นะคะ แล้วก็ขับรถออกมาแล้ว
เห็นไหมคะว่าถนนโล่งมากค่ะ ดูสิคะ ปกตินะคะ ประเทศไทยนะคะ จะไม่ถนนโล่งแบบนี้ เพราะว่ารถติดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะอ่าดูสิคะ ตอนนี้นักเรียนดูนะคะนี่ตอนนี้นะคะครูนาตาลีขับรถมาถึงแถวรัชดาแล้วค่ะ นี่รัชดา ใครรู้จักไหมคะ รัชดาภิเษกพระรามเก้าลำนาย นี่ ไปไปไป อันนี้เรียกว่ารถกระบะนะคะ pick up car รถกระบะอ่าไปไปไป
น้องกันเนี่ย
อันนี้เสียงเพื่อนค่ะ เสียงเพื่อนก็คือ sound of my friend เนี่ย มีใครอยากเห็นหน้าเพื่อนครูนาตาลีไหมคะ ไม่ต้องไม่ต้อง นี่
นี่พูดเหมือนยังกันไลฟ์
ใช่ พูดเหมือนไลฟ์แต่จริงๆไม่ได้ไลฟ์ จริง ๆ น่าจะเปิด YouTube Live นะเบฟ <laughs> นักเรียนดู YouTube Live สถานการณ์ covid-19 ตอนนี้ก็ทำให้ถนนของประเทศไทยตอนนี้เป็นถนนที่ดีมากค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางน้อยมากอ่าเป็นไงคะฟิวเหมือน racing เลยนะคะเนี่ยใครจะเชื่อคะเนี่ยว่ากรุงเทพมหานคร รถจะไม่ติดเลย ปกตินะคะ คุณอาจารีจะเห็นรถไม่ติดเลยก็จะเป็นในช่วงวันหยุดยาวนะคะ วันหยุดยาว หมายถึง long weekend วันหยุดยาว แต่นี่ไม่ใช่วันหยุดยาวนะคะ นี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินหรือ curfew ทำให้ทุกคนทำงานที่บ้านก็คือ work from home นะคะทำงานที่บ้าน work from home อ่าข้างหน้า ใครจำได้คะ ข้างหน้าครูนาตาลีสอนแล้ว ไฟเขียวไฟแดง traffic light นี่ไฟเขียวไฟแดง traffic light จึ๊บทุกคนจะบอกโอ้ยครูนาตาลีขับรถซิ่งมาก ไม่ใช่ครูนาตาลีขับนะคะ เพื่อนขับ It's not me drive, my friend drive นี่ โอเค ครูนาตาลีก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ แล้วครูนาตาลีจะพาไปไหน รอติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe and share นะคะ บ๊ายบายค่ะ